สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกม Naruto Chakra Resonance นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว อิทาจินะครับ ดาวรุ่งนะครับ ยังไม่ได้ปลดอันนี้นะครับ เราไปรีวิวกันที่ arena เลยนะครับ ลองกับใครดีนะ คนนี้ก็ได้นะครับ เอาลืมปิด ขอโทษครับ ขออีกรอบนะ เมื่อกี้ลืมปิดนะ เอาใครดี ในวันนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้ ขอลองก่อนนะเพื่อน เราจะมารีวิวตัว เนี่ยขอปรับตัวนะ เราก็จะเอาไปแค่อิทาจิตัวเดียวนะครับ นี่แหละที่เรียกว่าการรีวิวของจริงนะครับ หรือว่าสรรหา มาดูกันนะว่าอิทาจิตัวเดียวจะไหวกับเขาหรือเปล่าเขาเวล60เองน่าจะไหวหรอก อิทาจิมี skill ultimate skill หนึ่งนะครับ ที่สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามทำให้แบบ กลับไปตีฝั่งตัวเองได้นะครับ ต้องไปหาคนโหดๆกว่านี้ถึง skill นี้นะ ulti ของอิทาจินะครับ แต่ว่าไม่ได้เห็นมันกลับไปตีฝั่งเลยนะเพราะว่ามันจบก่อน ไปดีนะ น่าจะไหวยังมั้งอิทาจิตัวขอลองหน่อยนะพี่ชาย เดี๋ยวเพิ่งกลับมาล้างแค้นผมนะพี่จะไหวไหมเนี่ยอิทาจิตัวเดียว ไม่ไหวนี่เวอร์มากเลยนะ ตัวมันก็ใช้ได้นะครับอึดแบบอึดมากๆอึดใช้ได้เลยอะถ้าทำดาวรุ่งอะ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าผมน่าจะแพ้ว่ะไม่ไหวนะ นี่ไง skill มาละ จะมีโอกาสที่กลับไปตีฝั่งตัวเองนะฮะ โดนฝั่งตัวเองมันอะ โอ้มันไม่กลับไปตีฝั่งตัวเองเลย นี่ไง นี่ไงครับ นี่ไง นี่ไงครับ พูดไปมันทำแล้วนี่ไง ตีฝั่งตัวเองนะครับ นี่เรียบร้อย ตีฝั่งตัวเองตาย เอาไงครับ อิทาจิไหวไหมครับ ตัวเดียวนะครับ โอ้โห ถ้าไหวนี่เวอร์มากเลยเนี่ยอิทาจิ โคตรโกงนะ นี่ไงโดนอีกอะ โอ้ไหววะเนี่ยเริ่มใจสั่นวันๆมีโอกาสที่อันติของไอ้ตัวพวกนี้กลับไปตีฝั่งตัวเองได้ด้วยนะครับ อัญเชิญมาแล้วอัญเชิญมาเยอะเกินเพื่อนเอ้ย น่าจะไม่ไหวนะมีคืนชีพไหมเนี่ยอิทาจิ โอเค ก็ไม่ไหวนะ ก็ถ้าเป็นตัวแท้งนี่ก็ตึงเลยครับ เอาเข้าทีมเนี่ยทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามกลับไปตีฝั่งตัวเองนะ ก็แบบหวานเจี๊ยบเลยครับ ก็ตีง่ายเลย โอเคนะก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้มารีวิวตัวอิทาจิเฉยๆนะครับ แบบดาวลุงนะครับ แต่ไม่ได้ทำสามดาวลุงนะครับ เพราะว่าแบบ วัตถุดิบไม่มี ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวตัวใหม่ครับ